คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ10 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 9 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม 2 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 2 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุดิน ช่วงนี้เหมือนกับอยู่กับความเจ็บปวดความเสียใจท้อแท้หมดแรงหมดกำลังใจคิดมากคิดเยอะคิดเรื่องราวเดิมๆวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา มีคนที่อยู่ในใจสำคัญสำหรับหัวใจคุณมากๆเป็นทั้งคนที่คุณรักเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณลืมเขาไม่ได้แอบมองแอบตามแอบส่องเขาอยู่เงียบๆคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา อยากให้โอกาสเขาทั้งๆที่เขาก็เป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจเหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนแทงข้างหลังแต่ก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ลืมเขาไม่ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณเขาคือใครนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3 เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 4 เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 5 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู 7 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุไฟคนธาตุน้ำเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะหนักแน่นมั่นคงจริงใจหวงแหนตัวเองหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครมีเพื่อนน้อยมัธยัสถ์อดออมเก็บเงินเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้แม้เป็นคนไม่สุงสิงกับใครนะคะไม่ค่อยชอบมีปัญหากับใครแต่หากว่าถึงเวลาที่จะต้องมีปัญหา ถึงเวลาที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครเช่นกันนะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะเป็นคนใส่ใจเป็นคนที่แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้เขาจะมาเปลี่ยนหัวใจคุณในเรื่องอะไรนะคะเขาคนนี้จะมาเปลี่ยนหัวใจคุณในเรื่องอะไรนะคะ ความเข้มแข็งความอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวคุณเองก่อนต่อสู้กับความคิดต่อสู้กับความอ่อนแอความท้อแท้ความสับสนที่มีในหัวใจในความรู้สึกของคุณนะคะ เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำอะไรทำให้เต็มที่ไปจนสุดทำอย่างเต็มที่ทำจนสุดความสามารถในทุกเรื่องราวแม้ว่าจะเป็นความเจ็บปวดเสียใจก็ตามเจ็บให้เต็มที่นะคะเสียใจให้เต็มที่เสร็จแล้วก็ต้องจบความรู้สึกนั้นให้ได้นะคะ ความเหงา ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ความเดียวดาย ความเบื่อ ความเซ็งนะคะ ที่มีอยู่ในหัวใจ ความหนักแน่น ความมั่นคงนะคะ การสร้างฐานะ การทำงาน การหาเงินนะคะ แล้วก็การหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคที่เป็นอยู่ อย่าจมกับปัญหา อย่าจมกับความทุกข์ ความทุกข์ ปัญหา ความเจ็บปวดที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ เกิดขึ้นเพราะว่าคุณทำตัวคุณเอง คุณมัดตัวเอง คุณมัดความคิดความรู้สึกทั้งหมดไว้กับปัญหา แต่คนที่สร้างปัญหาให้กับคุณ เขาไม่ได้อยู่กับคุณตรงนี้แล้ว อยู่ที่คุณจะแก้ปม แก้เชือกของตัวเองไหมนะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณ มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิท เพื่อนที่มีความใจเย็นมากๆ เพื่อนที่อยู่กับคุณรับฟังคุณตลอดเวลา แม้จะด่าคุณบ้าง แม้จะตำหนิคุณบ้าง แต่ก็สรรหาวิธีหลายวิธีที่จะทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น หากิจกรรมอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ให้คุณทำแก้เครียด หรือว่าให้คุณหลุดพ้นออกจากสถานการณ์วังวนของความคิด ของความเครียด ของความอ่อนแอ ของความท้อแท้นี้ คือคนที่อยู่กับคุณรับฟังคุณ แม้จะดุด่าคุณบ้าง แต่ก็พยายามที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์นี้นั่นเองนะคะ แล้วเขาจะเปลี่ยนหัวใจคุณในเรื่องอะไร เขาจะเปลี่ยนหัวใจคุณให้คุณรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องราวอื่นๆ หากว่าความรักไม่ดีในตอนนี้นะคะ ก็แค่ไปโฟกัสที่ตัวเอง ความมั่นคง ความสุข ไปทำงาน ไปหาเงิน ไปทุ่มเทเวลากับสิ่งดีๆ สิ่งที่มีค่า แล้วก็เลิกผูกตัวเองพันธนาการตัวเองไว้กับปัญหากับอุปสรรคกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนั่นเอง ให้คุณเข้มแข็ง ให้คุณต่อสู้ ให้คุณฝ่าฟัน อาจจะกลับไปคิดถึงบ้าง อาจจะกลับไปเหงาบ้าง แต่เวลาจะค่อยๆทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ให้คุณก้าวข้ามก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ คนที่จะทำให้คุณเปลี่ยนหัวใจก็คือคนที่คุณไว้ใจมากที่สุดในตอนนี้ ไว้ใจที่จะเล่าทุกเรื่องราวให้กับเขานะคะ เปลี่ยนจากรักคนอื่น แคร์คนอื่น มารักตัวเองใส่ใจตัวเองนั่นเองนะคะ